สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็พามาดูของสวยๆงามๆครับ บางนาแทรคเตอร์ส่งเข้าประกวดพี่น้อง Mark Three ครับสวยงาม arm ยาวนะตัวนี้ ตัวนี้เป็น arm รู arm พิเศษ ตัวนี้เป็น arm พิเศษครับสวยงามตามท้องเรื่อง สีเฟรมมาจากบางนาเลยครับไฟทงไฟท้ายรถคันนี้ซื้อมาสองปี ตักดินไม่ถึงพันเที่ยวครับถือว่าคุ้มมาก ดูอะตูดไม่มีลายครับไม่แทบไม่ทำแทบไม่ได้ทำงานดินเลย อ่าเข้าทำงานโรงงานยางครับคอยตักยางทอยยางอย่างเดียว ถือว่า รถสวยมากครับคันนี้ คันนี้จบอยู่ที่ประมาณบอกคร่าวๆครับประมาณแปด เลขแปดครับแปดกว่า แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ สวยๆเลยคันนี้ลงบ้านกวดครับ ข้ามอำเภอนิดเดียว สีเดิมมาจากบางนาแทรคเตอร์ครับบางนาแทรคเตอร์ส่งเข้าประกวดเล่มทะเบียน ภาษีเรียบร้อยนะครับ รถสองปีทำงานไม่ถึงหนึ่งพันเที่ยวครับ บูทโซ่กลมดิกใหม่ๆเลยพี่น้องไฟท้ายยังวิบวับวิบวับอยู่เลย นี่ครับสีสันสวยงาม ตูดไม่ลายเพราะว่าแทบไม่ได้ทำงานดินเลยครับซื้อไปคุ้มมาก ไฟฟ้าครบนะครับ ฝาฝาเครื่องอยู่อยู่หลังรถรถยนต์ผมครับว่า เขาเอาไปทำงานในร่มครับสีไม่ซีดเลย แต่แกก็ถอดออกเพื่อที่จะไม่ไม่ต้องให้มันสะสมความร้อนครับ เซฟรถไปด้วย ก็จะดูยังไงยังไงเนาะ สวยมากเลยครับคันนี้สีสันนี่แจ่มเลย มาร์คทีอาร์มพิเศษครับ ตัวนี้ซื้อใหม่บางนาซื้อมาจากบางนาประมาณ ทุกวันนี้นะอยู่ประมาณล้านห้าครับตัวนี้ก็เอามามาประมาณนี้แหละมาล้านห้า sprocket เหลือเต็มบึ้บรถเดินพื้นปูนครับ เอกสารเล่มทะเบียนเรียบร้อย ราคานี้คุ้มๆเลยครับ เอาเทเลอร์มารับเลยครับ พี่นุ่ม อีกปะ ถอยอีกปะ พอยัง พอพอพอ เป็น อ่าไปบ้านกวดครับ เชียหนุ่มครับ ซับสกุณาโอ้ได้รถสวยไปเลย ลูกค้าใจถึงครับคันนี้ลูกค้าใจถึงได้ของสวยแน่นอน ซื้อรถไปใช้งานครับผมว่าดีกว่าซื้อรถดำนะราคาแปดสิบแปดแสนเก้าแสนเนี่ย ตั้งเธอเลยเลยบัดนี้
ผมก็เอาให้มันต่ำกว่านี้แต่บ่ยานสายไฟไหม
บ่ได้หรอก
มันชุดแล้วบ่ ไปแท็กกับหล่อเลยว่าห้องมันโผล่ออกหล่อ
ของสิหนุ่มขั้นเก่ามันใบใหญ่เด้
แมนผมบอก
อันนี้มันใบมันใบน้อย
ผมบอกค้างแล้วคุณก็ขึ้น
มันพับได้แค่นี้แหละ <laughs> ปันตั้งมือเธอเลย
พอสายไฟแล้วนี่ โอ้ย
อาร์มพิเศษก็จะพับแขนได้ประมาณนี้ครับเต็มที่แล้ว ได้ประมาณนี้แหละ ดีก็ซื้อรถดำหลายผมว่า อันนี้ไม่งานไหนเห็นมือละเป็นหมื่นดิรถดำนี่มือละพันครับ <laughs> จ้างลูกน้องครับอีก
อ่ามันยั่ง
ครับเออฝากระโปรงยกฝากระโปรงขึ้นรถเลย เออยกฝากระโปรงขึ้นหลังรถ
แอร์เย็นอยู่เนาะครับ ครับ นี่แหละเนาะครับเนาะ
ออกไปนี่ก็จะมีทางเลี้ยวไปฝั่งเนี้ย
ตรงออกไปหนาโลตัสเลยอ่ะ
โอ้
เขาไม่ต้องเข้าไปบขสไหมเขาออกขวาไปโลตัสเลย
ของผมอามันเป็นอันสั่นเนาะมันหมุนลงไปมันขับหลายๆ
แมนอันนี้อาร์มพิเศษมันหมอบได้แค่นี้แหละ คันนั้นก็เอามาจากชายใหญ่ครับ เจ้าเจ้านี้คือขายมากทีแล้วก็ซื้อ ร้อยสี่สิบเลยดูฝากระโปรงครับแค่ถอดเก็บไว้มันจะได้ไม่สะสมความร้อนครับ เดี๋ยวยกขึ้นรถช่วยแกแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับพอดียกแขนออก เอานี้เข้าไป อาร์มพิเศษครับ ยาวๆเลยพี่น้อง น่าจะสูสีร้อยสี่สิบได้ครับความยาว ไปคำไปกู้ในเพื่อนครับหาเงินหาทอง ตักเงินตักทองเข้าบ้านครับ ดูสีเฟรมครับ ผมไม่ได้รีวิวด้วยครับมือมือไปมัดจำกันเมื่อนั้นดู sprocket ครับ โซ่เดินเดิมไม่เคยแกะนะครับ ดูโซ่ครับ สวยๆเลยครับคันนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษ ยางก้อนนะครับเขาไปตักยางก้อน ในโรงงาน เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนเลย ราคานี้คุ้มๆครับ
ทั้งล็อกฝาทั้งอะไร
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ บางนาแทรกเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ ชื่อนี้ ไม่มีเสียครับพี่น้อง รถสองปี รถใช้งานน้อยมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ คนซื้อถือว่าคุ้ม ลูกค้าใจถึงก็ได้ของสวยแน่นอนครับ มัดจำกันไว้ก็เอาเทรลเลอร์มารับเลย ถือว่าสวยครับผมยอมรับว่ารถคันนี้สภาพสวยมาก รถสองปีตักดินไม่ถึงพันเที่ยวครับ ก็ยืนแต่ทำงานรายวันในโรงงานครับ พื้นปูน ตักยางทอยางนิดๆหน่อยๆ ขายเพราะว่าเขาเปลี่ยนรุ่นนะครับ เขาอยากได้ตัวใหญ่กว่าเดิม ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ บางคันก็สภาพไฟฟ้าเต็มก็จริงครับ แต่สภาพไม่ได้แบบนี้นะครับ อันนี้สีเดิมจากบางนาเลยนะ ยังสดใสวิ่งวิ่งอยู่เลย บุงกีอะไรก็ยังไม่ทะลุนะครับ ตักแค่ยาง ไม่ได้ไปงัดดินงัดอะไรสลักก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอได้พอใช้ได้อยู่ ก็เอาไปถึงก็น่าจะถ่ายของเหลว แล้วก็จวดได้เลยครับ อ่ะก็ เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าแล้วกันครับ เนาะ วันนี้ทั้งวันเลยครับ โอ้ยมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้จะว่าสิค่ำ เบิดมือซื่อๆ แต่จริงๆแล้วคันนี้ก็เอ่อ บางนาแทรกเตอร์เขาก็ ถึงว่าจะเป็นซื้อรถเก่าต่อจาก เจ้าของเดิมไปนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกค้าบางนาแทรกเตอร์อยู่ เขาบอกว่ามีอะไรก็เขาออกมาดูแลให้ได้ครับ นี่ก็เป็นบริการหลังการขายของบางนาแทรกเตอร์เหมือนกันเนาะ อ่ะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ